สวัสดีค่ะ มาฮอดงานแล้วพี่น้อง เพชรบูรณ์ เนาะ มากับ แม่สมปอง JO2 ท่านได้เช็คข้าวอยู่พี่น้อง เพราะว่าโอ้เวทีฉันแล้วพุ่นนะพุ่นนะ เวทีฉันแล้วไป เขาทางใดเนาะบัดนี้เนาะ พุ่นน่ะหน้าวัดพุ่นละคือ ไปอาจสิมืดแน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้2 ทุ่มครึ่งแม่นบ่ เวทีฉันแล้วพี่น้องฝนมันตกนะ3 ทุ่มแล้วมาฮอดเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ มาฮอดจอดถึง เกือบ300 โลมื้อนี้ เนาะ คือการเดินทางของเฮา
ไกลไกลอยู่แต่ไม่ไกลมากไม่ได้เนาะ
แมนแมน
ไกลอยู่แต่ว่าไกลหลาย
ไป ค่ะย่างเข้านา เข้านาสิเข้าทั้งหน้างานล่ะพี่น้อง เพราะว่า โอ้ยแฉะ แฉะคัก เข้าฮอดแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย มันจืดมันจืด จืดจักหน่อย ไปหาแม่ใหญ่ไหม โอ๊ย นี่พี่น้อง ฮอดแล้วโอ้ ย่างจนขาเขืออ่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ยขับรถหลาย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง เนี่ยไม่สิอยู่หมองเนี่ย เขาไล่สดอยู่แถวหน้าประตูนี่แหละไปหาเขากันนะ พี่น้องโอ้ยตายแล้วตายแล้ว มันคือแฉะเลยพี่น้อง เอ้ย มื่นนี่เนี่ยมื่นนี่เนี่ย ไปใส่เนาะ พี่น้อง มันคือเฉอะแฉะใช่เนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยว เนาะ แม่ใหญ่ไม่อยู่ใส่เนาะหาแม่ใหญ่ไม่กับพี่น้อง เห็นเพิ่นไล่สดอยู่แถวเนี่ย โอ้ น่าสิไปทางนั้นมั้ง เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องอ้า เล่นบังไฟเล่นบังไฟ
ใส่ผ้าใบไม่กี่บาท
ต่อ เนาะ โอ้ทางนี้บ่จืดมันเป็นลานปูน ไปเข้าห้องน้ำกัน ไปต่อพี่น้อง หันเข้าห้องน้ำโอ้ยน้ำดี แต่ส้วมเต็ม บนเวที ไฟกำลังขึ้นเนาะ พี่หลาสินั่งอยู่ข้างในหนอ อ่ะซื้อให้นะ ไป ย่างไปข้างหลังดูย่างไปข้างหลัง บ่ต้องหรอกเนาะ เจียวเนื้อ คือเป็นตะกินแถบพี่น้อง
ตอนเก่า
ฮะ อ๋อ น่ากิน อู้มีแต่ของเป็นตะแซ่บพี่น้อง ของกินหลายคัก
เพื่อนเขาไปให้ข้างหลังว่า
ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพิ่นไล่สดอยู่หน้านี่นะเบิ่งไล่สดเพิ่นนั่งหันอยู่ เพิ่นบอกโอนบ่ได้เพิ่นว่า เดี๋ยวเรือเดี๋ยวเรือ เบิ่งทางเขาพี่น้อง หน้าเวทีสิเป็นจังไดบัด นะ
เออแม่น
โอ้ใหม่ๆสดๆของกินเป็นตะกินแห้งพี่น้องของเยอะ แซ่บคักแซ่บคัก แซ่บเด้อพี่น้อง ใช่ ร้านเพิ่นอยู่ไสล่ะบัดนี้ข้าว ร้านนั่นแหละที่เฮา
เอาเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วเนี่ย
ทางเขาพี่น้อง วัดเพชรชดารามบ้านเพชรละคร น้องคนหลายอยู่ โอ้ยแต่ฝนมาตกนี่อันยะอีกแล้วแล้วเนี่ย โอ้งามค่ะ นะ น้องพี่น้อง เดี๋ยวจังไดกะสิได้อวย ลงไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า หอดงานแล้วแม่ไม้ทักมาว่าหันเนี่ย แม่ไม้ทักมาเดี๋ยวก็สิลงอะไรละ ไอ้เดี๋ยวก็สิลงคลิปแล้วบ่ผิดบ่ถือพี่น้อง โอ้ยเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ม่วนคักล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สนามก็กว้างอยู่ได้ล่ะมองจอดรถจอดลากอ่ะ ได้อยู่พี่น้องแต่ทีนี้มันฝนมันตกเนาะ ฝนมันตก ก็เลยจื้นจักหน่อยพุ้นน่ะ จื้นจักหน่อย ถ้าฝนบ่ตกก็สิม่วนคักล่ะ จั่งใดก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่สมปองก็ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ